สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราไม่รู้ว่าแม่จะพาเราไปไหนก็ไม่รู้อะ ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้ว มาดูกันว่าแม่จะพาเราไปไหน ไปกันเลย เพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงแล้วนะที่นี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า น่าจะต้องลงไปชั้นล่างก่อน เราตื่นเต้นแล้วนะว่ามันคืออะไร อยากให้บอกจังว่ามันคืออะไรอ่ะ ไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เราพร้อมที่จะเข้าไปแล้ว
ครับ
ได้ยินครับ
โอเคครับ สองข้างนะครับวางไว้ที่แฮนด์แล้วครับเราจะใช้การปรุงรสสองข้างนะครับไม่
เราไปดูข้างบน
Oh my
วันนี้เราสนุกมากมากๆเลย ตอนนี้เราเล่นเสร็จแล้วนะ วันนี้งั้นเราวันนี้ขอลาไปก่อนนะ งั้นไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย